สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำกัน แต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม เราจะไปร้องเพลงสนุกๆกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ เด็กๆยังจำเพลงอาบน้ำที่คุณครูสอนไปครั้งที่แล้วได้ใช่ไหมคะ
จำได้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงและทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อาบน้ำสู่สา ล้างหน้าล้างตา ฟอกสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อไคล ราดน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วเช็ดตัว อย่าให้ขุ่นมัว สุขกายสบายใจ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับอุปกรณ์อาบน้ำมาให้เด็กๆเล่นกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกัน เรามาทบทวนก่อนนะคะว่าอุปกรณ์การอาบน้ำนั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย อันนี้คืออะไรคะ
ฝักบัวค่ะ
แล้วเราใช้ฝักบัวที่ทำอะไรคะ
อาบน้ำ
โอเคค่ะ ใช้อาบน้ำ นี่นะคะฝักบัว ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ อะไรเอ่ย
หมวกอาบน้ำ
ใช่ไหม เราไปดูเฉลยกันเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ใช่ค่ะ แล้วเราใช้หมวกอาบน้ำนี่ทำอะไรคะ
คลุมหัวไม่ให้ผมเปียกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใส่ในการคลุมผมเพื่อไม่ให้ผมเปียกนะคะ ต่อไป อันนี้คืออะไรเอ่ย
ผ้าเช็ดตัวค่ะ
ผ้าเช็ดตัว เราใช้ทำอะไรคะ
เช็ดตัวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช้สำหรับการเช็ดตัวหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วต่อไป อะไรคะ
สบู่
สบู่นี้เราใช้ทำอะไรเอ่ย
ถูตัวค่ะ
ใช่แล้ว อันนี้ล่ะคะ
แชมพู
แชมพูใช้ทำอะไร
สระผม
สระผม ต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำที่เราใช้ทำอะไรเอ่ย
อาบน้ำ
อาบน้ำใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้ที่เราเรียนไปอุปกรณ์การอาบน้ำมีอะไรบ้างคะ อะไรคะ
อ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำ
หมวกคลุมผม
หมวกคลุมผม
น้ำยาสระผมค่ะ
ยาสระผม
สบู่
สบู่ โอเคค่ะ เด็กๆรู้จักอุปกรณ์การอาบน้ำไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ แต่คุณครูจะสาธิตวิธีการทำกิจกรรมให้เด็กๆดูก่อนนะคะ อย่างแรกเลย ให้เด็กๆมาหยิบภาพเงาในกล่อง ทั้งหมดคนละสอง ภาพนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบภาพเงาขึ้นมาเสร็จแล้ว ให้เด็กๆดูว่า ภาพที่เราได้เนี่ย มีลักษณะคล้ายกับอุปกรณ์การอาบน้ำอะไร นะคะ และหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆมาหาบัตรภาพในกล่องนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าภาพเงาของเรานั้นสัมพันธ์กับภาพอะไรในนี้ เด็กได้ภาพที่เหมือนกับภาพเงาของตัวเองแล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆนำมาวางบนกระดาษ และเขียนนะคะว่าสิ่งที่เด็กๆได้นั้นคืออะไร โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ ไหนคุณครูขอตัวแทนค่ะว่าใครได้อะไรบ้ ไหนใครจะเป็นคนแรกยกมือเร็วโอเคค่ะปังปังมาเลย ไหนคะได้รูปอะไรไหนบอกเพื่อนดูสิคะ
อ่างอาบน้ำครับ
โอเคค่ะอ่างอาบน้ำ
หมวกอาบน้ำครับ
หมวกอาบน้ำถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอเคแล้วมาเลยค่ะน้องอิงอิง ไหนรูปแรกน้องอิงได้อะไรคะ
สบู่ค่ะ
ไหนเอ่ย สบู่ แล้วอีกรูปนึงล่ะคะ
แชมพูค่ะ
แชมพูถูกไหมคะน้องปาย
ถูกครับ
ถูกค่ะโอเคไหนตบมือเลย โอเคเก่งมากโอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการอาบน้ำนั้นมีอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะเด็กๆอ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้
อันนี้ล่ะคะ
ำหมวกอาบน้ำครับ
หมวกอาบน้ำอันนี้
ฝักบัวค่ะ
ฝักบัวค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
แชมพูค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ล่ะ
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวอันนี้นะคะ
สบู่
โอเคค่ะเก่งมากเลยเอาเลยตบมือให้ตัวเอง เด็กๆก็รู้จักอุปกรณ์การอาบน้ำไปแล้วนะคะว่าแต่ละอย่างนั้นใช้อย่างไร เวลาเด็กๆจะเลือกใช้อุปกรณ์การอาบน้ำจะต้องเลือกใช้ให้ถูกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ